โอ๊ยทำไมการบ้านปิดเทอมมันต้องยากขนาดนี้ด้วย
ไหนดูดิ
อืม
จงเขียนเรียงความโตขึ้นฉันอยากเป็นอะไร
อืม อืม
นายก็เขียนไปตามที่อยากสิ อะไรก็ได้
งั้น โตขึ้นฉันอยากเป็นแมวอย่างแก่นแก้วจะได้ไม่ต้องทำการบ้านไม่ต้องท่องหนังสือไม่ต้องไปโรงเรียน โอ๊ยฉันอยากเป็นแมว
อืม
<laughs> แมวยังไม่ต้อนรับนายเข้าพวกเลยนะ
<laughs> ถ้าแม่พูดแบบนี้สมัยก่อนคนต้องหาว่าเพี้ยนแน่เพราะตอนนั้นใครที่ได้เรียนถือว่าโชคดีมากนะ
โชคดีโชคดียังไงเหรอครับ
ก็สมัยก่อนน่ะไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือกันง่ายๆหรอกนะกว่าจะมีโรงเรียนสำหรับคนทั่วไปก็สมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าเลยนะ
เอ๋มีใครมาหาปู่หรือเปล่าครับ
อืม เฮ้ใคร
วัดมหันนภาราม สมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ๊ย เฮ้ย จะไปจะมาไม่ให้เตรียมตัวเลย
ก็พอฟังปู่เล่าแล้วมันตื่นเต้นน่ะอย่ามาเห็นโรงเรียนสมัยก่อนซะหน่อย เฮ้ยนี่มันวัดชัดๆไหนล่ะโรงเรียน
คนเมื่อก่อนเขาเรียนกับพระที่วัดอยู่แล้ว ถ้าจะตั้งโรงเรียนใหม่แล้วตั้งที่วัดก็ไม่เห็นแปลก
ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์
เสียงอะไรอ่ะผีหรือเปล่า
คิดค่าควรเมืองนับ
ผีที่ไหนเล่าเสียงคนโน่นไง
ยิ่งไซ เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาจ มานา
พี่ครับพี่เป็นคนใช่ไหมครับ
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหโผล่มาเงียบๆโครงกรที่ท่องไว้ลืมหมดเลย
<laughs> ขอโทษทีครับว่าแต่พี่ท่องหนังสือเหรอครับขยันน่าดูเลยนะครับ
ก็ต้องขยันสิถ้าใครรู้นักเรียนวัดมหันนภารามสอบตกอายเขาตายเลย เสียชื่อโรงเรียนหลวงของราษฎรแห่งแรกหมด
จริงหรือเปล่าคะที่ว่าตอนนี้ใครๆก็อยากเรียนหนังสือ
จริงสิ แต่ก่อนนะมีแต่พวกลูกเจ้านายในวังที่ได้เรียนหนังสือ แต่เดี๋ยวนี้ในหลวงทรงตั้งโรงเรียนให้ชาวบ้านทั่วไป ลูกชาวนาอย่างฉัน ก็พลอยได้เรียนไปด้วย
พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ โตขึ้นพี่อยากเป็นอะไรเหรอครับ
อืมอยากเป็นหมอ ตอนเนี้ยมีโรงเรียนแพทย์ตั้งใหม่แถววังหลังเพราะตอนเนี้ยหมอในบ้านเรายังมีน้อยพอเกิดโรคระบาดทีก็แย่กันไปหมดเลย พอราษฎรมีความรู้ และสุขภาพแข็งแรง ก็จะได้มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองฉันว่านี่แหละที่ในหลวงท่านต้องการน่ะ เอาละฉันต้องไปก่อนแล้ว ต้องกลับไปท่องหนังสือต่อด้วย
นึกออกแล้วว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไหนไม่เห็นมีใครมาเลยเออ
สงสัยผมตาฝาดครับ
เออ นี่ปู่ว่าจะชวนไปเที่ยวข้างนอกสักหน่อยไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรครับผมทำการบ้านดีกว่า
เออ
โตขึ้นผมอยากเป็นหมอ
โอ้
ผมอยากช่วยคน
อืม
โห ถ้างั้นต้องขยันกว่านี้อีกสิบเท่านะใช่ไหมคะปู่
<laughs> ปู่ว่าอาจจะต้องร้อยเท่านะ <laughs>
งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะปู่
อืม
สู้ๆนะคนต้องขยันร้อยเท่า
อืม
ร้อยเท่าเลยเหรอ ขอเป็นแมวด้วยคนไม่ได้เหรอ ในหลวงรัชกาลที่ห้าเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนได้เรียนหนังสืออย่างเท่าเทียมกัน และยังให้เงินจัดตั้งโรงเรียนแพทย์ เพื่อให้มีหมอไว้รักษาคนป่วย เมื่อคนไทยมีทั้งความรู้และสุขภาพที่ดี ก็จะช่วยกันพัฒนาประเทศได้ ฉันจะตั้งใจเรียนให้เก่ง จะได้ไปช่วยคนอื่นแบบที่ในหลวงหวังไว้
มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวไทยต้องเจ็บช้ำเหตุการณ์นั้นเรียกว่าวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองตอนนั้นฝรั่งเศสอยากได้ดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงพอเราไม่ยอมฝรั่งเศสจึงส่งเรือรบเข้ามา
เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย
ตรงโน้นมีเรือจมอยู่ด้วย
ของไทยหรือว่าของฝรั่งเศส ตกลงสู้กันยังไง
ฮะ